หายใจเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ นึกว่าหายใจเข้าพุทโธโธนั่นแหละ นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้สะอาดสงบสว่าง เป็นผู้พ้นทุกข์ เป็นผู้ที่ไปสู่พระนิพพานแล้วเสด็จไปดีแล้ว สุขโต เสด็จไปดีแล้วไปสู่พระนิพพานแล้ว เป็นผู้มีความ สงบสุข สันติสุข พ้นทุกข์ มีความสุขถาวรคือพระนิพพาน เรามีทุกข์ สัตว์โลกมีทุกข์อยู่นะก็ต้องสร้างบุญความดีถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ ฉะนั้นเราก็มาเจริญภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจโธให้สงบ ให้เป็นภาวนาบุญสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนาหายใจให้สบายหายใจออกสบาย หายใจเราเข้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธ หายใจออกนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าโธ นึกว่าลมของหายใจเราเป็นสีขาวใสสะอาด หายใจให้สบาย อืม หายใจเราก็ค่อยสบายหายใจออกสบาย หายใจเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทธหายใจออกโธ นะถ้ามันยังไม่สงบ มันยังไม่สบาย นับเอาก็ได้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจโธสาม นับพุทโธนะ เป็นร้อยได้ร้อยครั้งกลับมานับใหม่ ไม่หลับไม่หลงไม่ลืมที่เราภาวนาเราลืมไป คนนั่งสักพักพุทโธพุทโธลืมไปใส่คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ จิตมันคิดแต่มันห้ามไม่ได้ เปรียบว่าจิตเรามันลิงนี่มันคล้ายลิง นิ่งไม่ได้ นะลิงมันไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง จับนั่นเกานี่นะจิตเราเหมือนกันนึกนั่นคิดนู่นไปนี่ พอมาอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ได้มันไม่เกิดสมาธิแหละ ทีนี้เราก็หัดหัดภาวนา ให้มันอยู่ที่เดียวจุดเดียวรวมจิตให้เป็นหนึ่งแล้วก็จะมีพลัง เกิดความสงบสุขภายในใจ ทีนี้เราก็นับลมหายใจเข้าพุทหายใจโธ หายใจเข้าไปพุทหายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจโธสอง หายใจเข้าพุทหายใจโธสาม จิตเราจะสงบลง สงบนับได้ถึงร้อยเราสงบลงละ ได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย อย่างพระอาจารย์เนี่ยนับเป็นพันนะ พอพันครั้งแล้วมันสงบ เมื่อรถมันสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งไปเองนะ จิตมันสงบแล้วมันก็ไม่ต้องนับก็ได้ มันก็นึกพุทโธ พุทโธพุทโธอยู่ในใจ พอพุทโธพุทโธอยู่ในใจมันก็เกิดปีติสุขสงบแล้วนี่ มันนิ่งนะ มันไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญมันมีพลัง มันคนป่วยแล้วหายป่วย คนป่วยให้น้ำเกลือนะนะ ไม่มีแรง ร่างกายมีแรงลุกไม่ได้ บอกให้ไปทำนั้นทำนี้มันทำไม่ได้ใจของเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีพลังนะมันคิดให้ ลึกซึ้งไม่ได้ ให้มีปิติสุขไม่ได้คิดให้สุขก็สุขไม่ได้ คิดให้สุขก็ทุกข์เหมือนเดิม ดังที่ สุขที่เราอยากได้ไม่อยากได้ความทุกข์ แต่นึกให้มันสุขมันไม่สุขไม่ได้เพราะไม่มีพลัง ก็ที่กล่าวไว้นะคนที่ป่วย ลุกขึ้นไม่ได้ บอกว่าจะไปทุกข์มันก็ทุกข์อยู่ นะทำใจไม่ได้ ฉะนั้นเราภาวนานี่มันจะทำให้เราสงบลง สงบลงสงบลง นะเป็นภาวนาใบบุญสำเร็จในการภาวนา